NNN นวัตกรรมใหม่แห่งการปลูกผม New Innovations of Hair Transplantation ให้ได้มากกว่าการปลูกผมทั่วไป เพราะเราใช้นวัตกรรมที่ล้ำสมัย และเทคนิคเฉพาะของแพทย์มืออาชีพ เพื่อผลลัพธ์การปลูกผมที่ดีที่สุด NNN Hairline แนวผมตามธรรมชาติ เทคนิคในการออกแบบการปลูกผมให้ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเป็นการออกแบบเฉพาะบุคคล ใช้เทคนิคการเรียงเส้นผม เรียงทิศทาง และปลูกเชื่อมกับผมเดิม ให้เสมือนกับผมธรรมชาติตามกายวิภาคศาสตร์ และใช้ความหนาแน่นที่มากถึง ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กราฟต่อตารางเซนติเมตร เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ได้ค้นคว้า และวิจัยเทคนิคการปลูกผมมากกว่า ห้า ปี Nanografts ตกแต่งกราฟภายใต้กล้องจุลทรรศน์ โดยทีมแพทย์มากประสบการณ์ กำลังขยายสูงสุดที่ สี่สิบห้า เท่า กราฟจึงมีขนาดเล็กพอดี แผลที่ปลูกบอบช้ำน้อย แต่รากผมจะสมบูรณ์ได้ ต้องนวัตกรรมระดับไฮเทคโนโลยีเท่านั้น New Innovations เจาะรากผมและสมานแผลด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย นวัตกรรมเครื่องเจาะรากผมด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ทำให้รากผมครบสมบูรณ์ ผมงอกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทบจะมองไม่เห็นแผลเป็น และด้วยนวัตกรรม HEALITE ทู Laser ที่ลงลึกถึงชั้นรากผมได้จริง เพราะมีเทคโนโลยี Optic Lens Array โฟกัสลำแสงมาที่รากผมอย่างแม่นยำ แสงสีเหลืองเท่านั้นที่จะช่วยการสมานแผล ลดบวม ทำให้แผลหายได้ภายใน สาม วัน แสงสีแดงช่วยในการกระตุ้นรากผมที่ปลูกแล้วให้แข็งแรงยิ่งขึ้น NNN นวัตกรรมใหม่แห่งการปลูกผม New Innovations of Hair Transplantation ที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเราแตกต่าง ปลูกผมทั้งทีต้องเลือกให้ดีในครั้งเดียว ผมปลูกขึ้นเป็นธรรมชาติ ผมงอกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทบจะมองไม่เห็นแผลเป็น แผลหายได้ภายใน สาม วัน ปลูกผมต้องเกษา